โอเค นะคะ เดี๋ยวนะ 21 พย
ค่ะ
2499
ค่ะ
ถ้ามันมีคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆสมาคมเนี่ย ไม่ใช่คุณแน่นะ คุณเกิดวัน
ไม่ใช่ค่ะดิฉันครั้งแรกค่ะ
คุณเกิดวันอะไร
นะ
คุณว่าคุณเกิดวันอะไร
วันพฤหัสค่ะ
ไม่ใช่แล้ว21นะ
21
21
ค่ะ
มันไม่ใช่วันพฤหัสนะสิเดี๋ยวตีดูก่อนเดี๋ยวนะ2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1เดี๋ยวนะ คุณบอกว่าคุณเกิดวันที่21พฤศจิกา
ค่ะใช่ค่ะ21พฤศจิกา2499
2499แล้วคุณบอกว่าคุณเกิดวันพฤหัส21พฤศจิกายนมันไม่ใช่นะเดนี่เป็นวันพุธ
ค่ะค่ะ เหรอ โอ้นี่แหละคุณแม่บอกมา
ถ้าคุณแม่บอกมาคุณก็ไม่ได้เกิดวันนี้คุณต้องเกิดวันที่22 ถ้าบอกว่าคุณแม่คุณเอาคุณแม่คุณเป็นที่ตั้งนะ
เออ ค่ะคุณแม่บอกค่ะ
ถ้าเกิดว่าแม่บอกวันพฤหัสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะไปแจ้งมันเป็นไปได้ยังไงวะ
อ๋อ
แจ้งเกิดเร็วกว่าตลกจังเลยมีแต่เขาแกล้งแจ้งเกิดช้าแต่นี่คุณแจ้งเกิดเร็ว
ไม่ทราบค่ะ
หมอดูไปไม่ถูกแล้วคราวนี้
เหรออืม
คือถ้าเป็นวันที่21นี่มันเป็นวันพุธนะคะมันไปเถียงปฏิทิน100 ปีเขาไม่ได้หรอกเพราะระบบคอมเขาขมวดมาแล้ว
โอ้ แม่บอกผิดหรือเปล่า
นะคะถ้าบอกเกิดวันพฤหัสนี่ต้องเป็นวันที่22ไม่ใช่ 21
เนี่ย เหรอ เหรอนี่แม่บอกตามบัตรประชาชนเลยค่ะ
บัตรประชาชน
งั้นถ้าเป็นวันพุธต้องเป็น21ใช่ไหมคะ
วันพุธคือ21ค่ะถ้าบัตรประชาชนยกเว้นค่าว่าคุณเกิดช่วงบ่ายเนี่ยไม่ใช่ละแต่ถ้าคุณเกิดหลังเที่ยงคืนไปโอกาสที่คุณจะเกิดวันพฤหัสใช่ แต่คุณก็ยังอยู่วันพุธแต่เนี่ยคุณบอกคุณเกิดบ่ายไง
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
คุณแม่บอกค่ะ
คุณบอกคุณเกิดบ่ายเนี่ยไม่เอ้าใครโอนมา 5,000 มานี่ ฮะ
อย่างนั้นถ้าเป็นวันพุธก็21ใช่ไหมคะ
วันพุธเนี่ยวันที่ 22วันพุธคือ21นะคะถ้าเป็นวันพฤหัสคือ 22
ค่ะค่ะโอเคค่ะ เอา 21แล้วกันค่ะวันพุธก็แล้วกันค่ะคุณค่ะ เพราะแม่บอกวันพุธวัน21โอเคค่ะวันพุธแล้วกันค่ะคุณคะ
มันดู ไม่ได้
ฮะ
สรุปว่าแม่คุณบอกวันไหนวันพุธหรือพฤหัสคู่คุณเกิดอ่ะ
ก็เห็นคุณแม่บอกวัน21 2499พฤศจิกายน แต่คุณกติบอกว่าเป็นวันพุธ ดิฉันก็ไม่ทราบว่าคุณแม่บอกวันพุธ หรือคือบอกวันพฤหัสตอนนี้คุณแม่จำผิดหรือเปล่าดิฉันก็ไม่ทราบบอกมาตอนนั้นสมัยนู้นเลยค่ะ
เกิด21
ตาม21เลยค่ะเขาบอก21พฤศจิกายน 2499 นี่ค่ะดิฉันจดไว้ตอนประชาชน
เขามั่นใจนะเขามั่นใจนะว่าลูกเกิดวันที่21นะ
ใช่ค่ะค่ะ
ถ้า21ก็เป็นวันพุธ
ค่ะค่ะ
นะคะไม่ใช่พฤหัส
ค่ะค่ะ
ต้องถอยนะ ดวงนี้มันเริ่มไม่สนุกแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่
ขอโทษค่ะวันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบคุณแม่บอกตามนี้ตามบัตรประชาชนดิฉันก็ตามนี้เลย
เริ่มไม่สนุกแล้วท่านฟังงานนี้ อาจจะทายผิดนะอาจจะทายผิดเพราะว่าวันเกิดไม่แน่นอนถ้าคุณเกิดวันพุธ
ค่ะค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะค่ะวันพุธนะโอเคค่ะวันพุธ
ถ้าคุณเกิดวันพุธนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวตีดูก่อน นะ
ค่ะ
ตัวคุณนี่หัวหมอไหมถามจริง สารภาพมาเราเช็คดวงกันนิดนึง
ไม่ใช่ค่ะ
นะคะหัวหมอไหม
อืม
เคยไหว้เจ้าแม่ทับทิมไหม
เคยค่ะ